โรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตร ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลปากแดด อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ในที่ดินของวัดสุบรรณนิมิตร เนื้อที่ 8 ไร่ 1 งาน 36 ตารางวา ซึ่งพระครูจุฬามุนี หรือ ฤกษ์ เจ้าอาวาสวัดสุบรรณนิมิตร สมัยนั้นแบ่งให้โรงเรียนครอบครองและทำประโยชน์เพื่อกิจการของโรงเรียนเป็นสัดส่วนโดยเฉพาะ ตั้งแต่พุทธศักราช 2441 เป็นต้นมา อาคารเรียนหลังแรกเป็นเรือนไม้ชั่วคราว ชั้นเดียว 1 หลัง กว้าง 6.50 เมตร ยาว 12 เมตร หลังคามุงฉาก โดยพระครูจุฬามุนี หรือ ฤกษ์ เจ้าอาวาส ร่วมกับพระยารัตนเศรษฐี สมุทเทศาภิบาลมณฑลชุมพร ร่วมกันสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2441 จัดตั้งเป็นโรงเรียนตัวอย่างประจำมณฑลชุมพร ไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดเป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียนในช่วงนั้น ต่อมาทางราชการได้ยุบมณฑลชุมพรไปรวมกับมณฑลสุราษฎร์ธานี โรงเรียนนี้จึงเปลี่ยนฐานะเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด สอนนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การบริหารราชการส่วนภูมิภาค พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดระเบียบบริหารราชการหัวเมืองใหม่ ให้ยกเลิกเมืองพระยามหานคร ชั้นเอก โท ตรี จัตวา และหัวเมืองประเทศราช โดยจัดเป็นมณฑลเทศาภิบาลให้อยู่ในความดูแลของกระทรวงมหาดไทยเพียงกระทรวงเดียว และในปีพุทธศักราช 2449 ได้จัดการปกครองในราชอาณาจักรคือมณฑลชุมพร มีศูนย์กลางที่ชุมพร ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตร ได้จัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขึ้น ซึ่งเป็นโรงเรียนรัฐบาลแห่งแรกในจังหวัดชุมพร ที่มีการจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยได้ก่อสร้างอาคารหลังใหม่ขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาต่อไป